สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เอมจากห้างทองวิริยะนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่งบน้อย หรือว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ อยากจะสะสมทองนะคะ สามารถเปิดออมทองเริ่มต้นเพียง สองร้อย บาท ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอน่ารักแบบนี้นะคะ หรือว่าแหวนเลเซอร์แบบนี้ หรือว่าแหวนเลเซอร์แบบนี้นะคะ หรือข้อมือแบบนี้นะคะ น้ำหนักหนึ่งบาทค่ะ หรือว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลายกิมตุ้งถุงทองนะคะ ก็สามารถออมได้หมดเลยค่ะ จะออมทุกวันก็ได้นะคะ หรือทุกสัปดาห์ หรือทุกเดือนก็ได้ค่ะ ขอแค่เปิดออมนะคะ เริ่มต้น สองร้อย บาท และโอนขั้นต่ำนะคะ เดือนละ หนึ่งร้อย บาทมากนะคะ สะสมยอดไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ จะสะสมเป็นเดือนเป็นปีก็ได้ค่ะ ต้องการปิดยอดรับทองเมื่อไหร่ก็แค่แจ้งแอดมินเข้ามาได้เลยนะคะ ปิดยอดเลือกทองนะคะ คิดราคาทองณวันที่ปิดยอดค่ะ ถ้าสนใจนะคะ แอดไลน์วิริยะ สองพันสอง นะคะ หรือทักมาที่เพจห้างทองวิริยะได้เลยค่ะ มีแอดมินรอตอบอยู่นะคะ